เผื่อจะดูดีขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ยอดตกกับน้องแน็กยอดตกเลยอ่ะเมื่อกี้
เขาให้เช็คข้างก่อนแต่เนี่ยเขาเช็คข้างล่างก่อนเลย
เขาถนัด
โอเค
เขาถนัด
อ่ะ one two three four
ได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ตะกร้าฟิว
เฮ้ย พาลัมพาลัม
바람
พาลัม
Is it okay?
바람
Is it okay?
คนเหมือนลมที่แรงมากคุณโป
오케이, 오케 이. เก่งมาก เก่งมาก
โอ้อย่าไปโกหกเขา
เก่งมาก
มันแข็งอ่ะ
단 지 거꾸로 됐을 뿐이에요. 밑에서부터 이렇게 온.
แบบว่าลำดับผิดเฉยๆค่ะ
อ๋องั้นลำดับให้ถูกให้ยูทีปูลำดับถูกกด one two three four five
She use
오케이, 오케이, 오케이. 아, 뿌. 오케이. 엔, 가슴, 허리. 오케이, 이제. <laughs> 이렇게 했으면 여기서 이제 내려와.
เออใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวก็ดูค่ะ
갔으면 여기서 와야 돼요. 여기서 이렇게 해요.
แล้วเดี๋ยวให้ยกคางหน้าอกยกหน้าท้องแล้วก็
배에서 이렇게 빠져줘야 돼 요. 이렇 게,
สุดท้ายก็คือให้เหมือน
이렇게,
แอบลง
แอนสะโพกไปด้านหลังค่ะ
이렇게. 오케이, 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 오케이. No, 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 no. No, no, 뿌, 뿌,뿌, 뿌, 뿌.
นี่ยิ่งกว่าเลื้อยอีกนะนี่
뿌, 뿌. No, here.
คือแบบจริงๆมันแข็ง
<laughs> 나 라.
มันทำไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหันนิดนึง
อะไรอย่างเงี้ย
ดูด้านข้างดูด้านข้าง
เออนี่แหละ
มันคือตัวตน
เออเอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึงเวทแป๊บ
ไม่อ่ะ
อ่ะถือแก้วด้วยเออเหมือน
เติมโปรตีนนิดนึงเติมโปรตีนนิดนึง
เติมมาเติมเบรกเอาเพลงหน่อย
ไหนช่วยขายของสิครับพอเลื้อยไปแล้วยังไง
เจ๊นี่ฉี่ผม <laughs> หยอกหยอก อ่า
อ่า
ไม่น่าเชื่อเจ๊กับลูกเจ็ดแล้วนะ
สองไหม
ใส่ซ่า
สอง
อ๋อ
สดชื่น
เจ็ดนี่คือ
อร่อยมากค่ะ
สามี
เกินครับ
เพื่อนๆคะรสรวมรสเนี่ยขายดีมากเลยนะคะรวมทุกรสชาติเลยค่ะ5รส
อ้าว
อ่า
ขายดีมากตอนนี้เพื่อนๆลองได้นะคะเซ็ตทดลองได้นะคะ
อย่าลืมไปฝึกกันนะเพื่อน ดันคางขึ้นปุ๊บ
เลื้อย
โอ้มันยากมันยาก
ปั๊บ
มีท่าอื่นไหมจะมีท่าที่แบบง่ายกว่านี้มีไหม
มันยาก
มีท่าที่แบบ easy easy listening อ่ะ
약간 좀 더 쉬운 거 있는지 한번 가르쳐 달
เออ
댄 스 요?
라 고. 네.
아, 댄스 잠깐만, 지금. 뭐가 있 지?
อ่ะ ไม่ต้องคิดมากสอนหน่อย
เอางี้
เออ
ยืดเส้นยืดเส้นกามิน stretching
스트레칭.
yes โอเค
어, 오
โอ้ยโอ้ยเขาเอาแรงมาจากไหนวะ
케이.
โอ้ยแรงเขาเยอะนะ อ่า ข้างหน้าล่ะข้างหน้าล่ะข้างหน้าล่ะ
เอาแค่นี้เหรอ
예?
ยืดเส้นแขนข้างหน้ากามินอย่างนี้ you dance and teach us dance together you your dancer
예. 예.
okay
예. 지금 티칭 해달라는 거예요?
Yes
<laughs> 뭐 하지? 잠깐만.
เดี๋ยวขอนึกก่อนนะคะคิดไม่ออกว่าจะสอนอะไร
아, 갑자기 아무 생각이 안 나요. 좀 시간을 좀 주세요. 잠깐만.
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บ
ก็อยู่เพลงมันหนึ่ง มึงลุกมาเลย ขอร้อง
ไปอลิฟเต้นเก่งมาก
ดุกนิกอยู่หลังกล้อง
ดูตากล้องผม
อายุแดนเซอร์นะอยู่แดนเซอร์
คุณดู ตากล้อง ผม
Dance, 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 dance.
กาเมนชิดซ้าย ปูชิดขวา ผมสู้ไม่ได้ นี่คือ number one แห่งคูบอล ขอลีฟอย่าทำให้กูเสียหน้า
Yeah!
สู้เขาสู้เขาเลี้ยสู้เขา
เนี่ย
เออ เออ
Yeah! 와!
เอ้
โอ้
ว้าว เอ้ย พอแล้วพอแล้วอีกเดียวเอาเก็บไว้วันละเน็ตเก็บไว้วันละเน็ต
เก่งมา
เฮ้ย
เก่งมาก
ก ว้าว
สุดยอดป่ะ เออ
เก่งมาก
เลย
นี่ สุดยอดสุดยอดให้คุยก่อนขอไปอ่านคอมเมนต์ก่อนอยากเห็น
กดมารัว
โปรตีนมาหรือเปล่าเนี่ย
คึก
ใช่ครับผมกินไปแบบ5วิตามินรวมครับ
ว้า
ๆอันนี้นะ
กินรสชาติไหน
เฮ้ย
ครับคือเล่นใสนะครับ
คะ
แน่ใจว่าโปรตีนหรือน้ำอะไร
อลิฟกินรสชาตินี้ค่ะไหนขายเลย
กดติดตามซื้อเยอะๆนะคะอย่าลืมใจตั้งด้วยนะคะ
อันนี้เป็นโปรตีนอะไรครับกามิน เป็นโปรตีนวัดโปรตีน
Yeah? Protein not brand name not โปรตีนพืช100%มีพืช15ชนิด
อ่า
มีฮาโลชายูสุอาไซเบอรี่เมลอนองุ่นแอปเปิล
ว้าว
อะไรมาอะไรถึงโลชาไม่แม่งขาวทานง่ายพกสะดวก
สด
อีกแป๊บเดียวพูดไทยคล่องเลยนะพี่นะ
ใช่ครับสดซ่าไหมซ่าไหม
หนึ่งสองมิตรโปรตีนสูง
อ๋อ
ห้ามพูดใด
ถึง
อ่า
26กรัม 111 แคลอรี่111แคลอรี่
นี่คือที่เขากำลังพูดอยู่เหรอ
very small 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 wow ไม่มีไขมันและ
อ่า
no sugar
อ่า ใส่ซ่าไหม
ง่ายๆคือให้เพื่อนๆเข้าใจคือมี5สูตรแล้วก็อร่อยทุกสูตรนะครับผมมี5รสชาตินะครับอย่างกระแป๋งรวมผมจะหาให้ดู
อืม
เดี๋ยวเราคดีเข้ามาเดี๋ยวเราจะลองชงให้ดูนะครับว่าใส่ซ่าแบบไหนนะครับหอมหรือเปล่านะ ขอแก้วนิดนึง
นี่ผมให้เหยือกเลยพี่
ๆน้องแน็กตอนนี้ถึงคิวพี่อ้ำละเพราะเพื่อนๆบอกว่าอยากเห็นพี่อ้ำเต้น
ตายแล้ว
อดทนพี่ผมผ่านมันมาหลายรอบแล้ววันนี้ตาพี่
เออ กามิน you have to teach
ที่ พี่อ้ำแดน
โอเค wait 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 wait
แก้วแก้ว
teaching
ขอแก้ว
teaching what teaching
อ่า
아
teaching dancing
Easy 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 dance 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 กะละมังแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเขา
뭐가 있 지? 잠깐만. 잠 깐 만.
ขอคิดแป๊บหนึ่ง
Easy easy.
แบบง่ายๆถ้าเต้นง่ายๆขอคิดแป๊บหนึ่ง
유명한 강남스타일 알려드릴게요. 강남스타일.
เดี๋ยวสอนกังนำตา
โคตรยากเลยอันนั้นอ่ะ
ฮะ
오케이.
ผ้าซักผ้า เราเติมโปรตีนกันนะครับ
응.
อืม ที่ฝากถือหน่อย
근데 이거 애기들도 좋아할 맛이에요. 애기들이 먹어도 좋을 것 같아요.
เป็นรสชาติที่เด็กๆก็น่าจะชอบนะคะ
ใช่
กินได้จริงๆเนี่ยกินได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับพี่อ้ำ
ก็ตั้งแต่10 กว่าขวบขึ้นไปได้เลยครับ
ก็คือจริงๆใครที่เริ่มดูแลตัวเองและใครที่เริ่มออกกำลังกายและอยากแบบว่าได้ตัวเสริมที่มันดีนะก็ต้องลองไปทดลองกันดู
ก็คือเราอยากให้อร่อยแล้วก็ท่านได้ครบทุกอย่างมีทั้งวิตามินด้วยนะครับ หนึ่งซองใสซ่าสดชื่น แล้วก็ทานได้ทุกมื้อด้วย
กิฟต์
กิฟต์
โป้ยเพิ่งผมกินเอง
กามินให้พี่
no no
หอมมากเลยนะ
หอม
มันจะมีฟองเห็นไหมฟองติดอยู่ที่ปาก
เพื่อนๆมันจะเหมือนโซดาแบบนิดๆอะเหมือนเรากินอะไร
โซดาโซดา
คือผมบอกให้เลยว่าถ้าใครที่ชอบน้ำที่เป็นกลิ่นองุ่นแนวเนี้ยผมบอกว่าคุณชอบมากแน่นอนเพราะอร่อย กินทั้งวันเลยทำไงเนี่ยพี่
เราไปทานกับแบบบางทีเราทานส้มตำใช่ไหมทานอาหารอะไรเงี้ยบางทีเราทานกับเครื่องอาหารในแต่ละมื้อได้ ไม่ต้องสิว่าจะต้องมาทานเชคอะไรพวกนี้เลย
อร่อยเลยยิ่งถ้าแบบใส่น้ำแข็งหรือว่าไปแช่ตู้เย็นไว้นี่อร่อยมากแน่นอนเลยนะครับผม โชว์ไงพี่
ไอ้ไม่เห็นสี
อร่อยอร่อย
มันจะมีฟองนิดๆใช่ไหมครับ
เดี๋ยวอลิฟขออนุญาตนะคนบอกให้เต้นเยอะเดี๋ยวเก็บไว้วันละนิดเก็บไว้วันละ1 นาที
มีฟองซ่าๆใช่ไหม ฟองซ่า
ฟองซ่าๆ 탄산
ท่านซัน
Yes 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 yes
ที่ผมเพิ่งกินไปนะครับเป็นรสองุ่น
อันนี้รวมถ้าเกิดบางทีอยากทานแบบเลือกไม่ถูกก็อันนี้รวมเลย
อย่างวันนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากยังไม่เคยกินหลายรสชาติคือ อยากลองในกึ่งกล่องหลายรสชาติก่อนก็คือสามารถซื้อแบบนี้ไปได้ก่อนเลยนะครับเป็นแบบรวม5รสชาติ เพราะว่าหลายคนอยากลองไงว่าแบบไหนแบบไหนดีแล้วเดี๋ยวคุณค่อยสั่งตามแบบว่าเป็นอันเดียวอันเดียวที่คุณชอบกันได้นี่เลยนะครับผม
กดได้เลยนะครับซึ่งตัวนี้เราก็จะมีคูปองอีกใช่ไหมครับ
หนึ่งกล่องรวมรสตอนนี้ตะกร้ากำลังฮอตมากอันนี้เกิน 1,000 ตะกร้าไปแล้วนะ
ว้าวขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับวันนี้ที่ลองซื้อไปอุดหนุนลองกินกันดู
เราจะมี โปรยกลังใช่ไหมซึ่งโปรยกลังเราก็จะมี ผ้าห่มกับปลอกหมอน ให้เราให้ดูอีกทีหนึ่ง
ได้
ตะกายงนางได้ผ้าห่มด้วยนะคะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ฮะ ผ้าห่มปลอกหมอนนี่นะครับ
นี่อาหารหลังโชว์เลย 10 back
เมื่อกี้เพื่อนๆถามว่าคนท้องกับสตรีมีครรภ์กินได้ไหมคะ
ถ้าคนท้องกับสตรีมีครรภ์ยังไม่อยากให้ทานครับปรึกษาแพทย์ดีกว่า
คือแนะนำว่าถ้าแบบถ้าสมมุติใครที่ท้องสตรีมีครรภ์ก็คนเดียวกันไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ฮะ ท้องกับสตรีมีครรภ์
ก็คือใครที่มีบุตรอยู่ก็แบบว่าอาจจะยังไม่แนะนำละกันเอาเป็นว่าสำหรับใครที่แบบว่าชอบออกกำลังกายรักสุขภาพอะไรเงี้ยก็ลองกินกันได้ดู
นี่นะครับ
เหนื่อย ต่อ กูก็เหมือนซูเปอร์แมนอยู่นะเนี่ย
รับรองว่า ในหนึ่งซองเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน
เฮ้ย
เพราะว่าเราใส่มา
please please
หลายอย่างนะครับ แล้วก็ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเราก็จะมีปลอกหมอนข้างเป็นซูเปอร์แมนครับ
เฮ้ย wait a minute รอหน่อยรอหน่อย
จะห่อทำเองครับ เราอุ้มนางเอกไหมนางเอกสมมติว่ามันอุ้มเหาะ แน็ก
ให้ you test ปีกดิ test ปีก I ดิเพิ่ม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  for Charlie ว้าปีกหลุดเนี่ยเอ้ย เหนื่อยว่ะ
ลองให้เขาบินบ้างดีกว่า
ได้ you เป็น super girl
อยู่เป็นซูเปอร์ อะไรวะ
strong girl super girl
Super Girl
What? 저 예요?
เดี๋ยวกลับหัวแล้วกลับหัวมากลับหัว กลับหัวตอนนี้
ไม่เวลายกจะได้เห็นไงพี่
อ๋อโอเค
อ้าว
นี่
Ready?
เฮ้ย
Stop, stop, 찰리.
ผ้าดีไหม
아, 장난꾸러기. What are you doing?
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ค่าไปเล่นซุปเปอร์แมนกับแฟนที่บ้าน
ขาหาย
กดตีตะกร้าได้เลยนะคะ
สองขา ไม่น่าเชื่อ ว่าเขาจะกล้าเล่นอันนี้ พี่อามอย่าเพิ่งเครียดพี่
ผ้าดีไหม ผ้าไหม
ดีมาก
ดีดีดี
เนื้อผ้าเนี่ยผมจะบอกให้ว่าดีจริงๆ เพื่อนๆลองดูเนื้อผ้า แข็งแรงทนทาน ห่มเป็นปีก็ไม่ขาด
ปลอกหมอนด้วย
ปลอกหมอนด้วยนี่นะครับปลอกหมอนซึ่งบอกว่าในเซตเนี้ยเรายัง อยู่ที่เซตอะไรนะครับ
เซต ใช่เซต50 กล่องยกลังค่ะ
ได้ทั้งปลอกหมอนแล้วก็ผ้าห่ม
ใช่ค่ะ ได้ทั้งปลอกหมอนแล้วก็ผ้าห่มด้วยนะคะ
มีผ้าห่ม อันนี้ดีต่อร่างกายเราดีต่อใจด้วยใช่ไหมครับ
พร้อมลายเซ็นนะคะ
ใช่ครับผม
ชอบไหมยูสวยไหม
สวย
โอ้โหอย่าไปถามเรื่องนี้ครับพี่
สวย
สวย
ลองถามมาดิปีที่แล้วสวยไหม
ปีที่แล้วสวยไหม
ภาษาอะไรก็ได้พี่ที่
สวย
ปีที่
ไม่ใช่ภาษาไทย
ฮะ
ฟังไทยไม่ได้พี่
อ๋อ <laughs> you beautiful last year last year you beautiful
Last year you beautiful
last year you beautiful
Last year?
Last year you beautiful
Yes, every day.
เนี่ยเห็นไหม พี่เขาเป็นคนแบบ
every day
Yeah.
เนี้ย
next year you beautiful
เหมือนใครอ่ะ
Yes.
yeah
เนี่ย next year last year you beautiful
Yes.
เนี่ยเป็นคนแบบเนี้ย
เหมือนใคร
yesterday ล่ะ
Yesterday you beautiful
Yeah.
ก็คือสวยทุกวัน
อ้าวพี่อ้ำคะ
นี่
เรียกร้องแล้วค่ะ
ว้าว
ไม่มีใคร
นี่ของแท้ของแท้
เต้นเลยอ่ะ
ตายแล้ว
นี่ไม่ง่ายนะเนี่ยไอ้ท่าเนี้ยไอเนี่ยไม่ง่ายนะเนี่ย เป็นไงเป็นไง เต้นผิวดังพาลัม
ผิวมาก
พาราม
เต้นผิวดังพาลัม
พาราม
พารามแปลว่าอะไร
ลม สายลม
아, 바람처럼. 바람.
เนี่ย
ช่วง dance นะครับ
863 บาท
ไปไม่ได้อ่ะ
ส่วนลดจาก TikTok 70เหลือแค่793เองนะคะ
เอาต่อเลยพี่เออเน่เน่มาต่อแล้วเฮ้ยเฮ้ยพี่อ้ำต่อ
You turn, you turn. You turn.
อ้าวพี่อ้ำเข้าไป
Wait.
오!
โอ้ยอะไรวะโอ้ย
กามิน
โอ้โห
แน็กอะไร
Sorry.
โดน
Sorry, sorry.
ไม่ต้องมาแกล้งขำเลยไหนดูดินิ้วหักไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเออทีหลังระวังหน่อย I worry your hand broken
How do you feel? How do you
เออ how do you feel? First time, how do you feel?
아, good.
โอเคเข้าใจตรงกันได้
Good. How do you feel? Feel little?
Oh, I don't know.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 
อย่าบอกว่าหาไม่เจอ
หาไม่เจอเพราะว่า I don't know.
아, 그거에 대해서 묻지 마세요.
อย่าถามได้ไหมคะเรื่องนั้นนะ
เออทีหลังทีหลังเนี่ยอย่าจับอีก
หน้าแดงแล้วนี่
나중에 만지지 말라고
아, 오케이, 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 오케이.
โอเค thank you, thank you.
Thank you.
Your hand good, yeah?
Yes, good hand.
Yeah, good, good hand.
Many to good hand.
อ่าโอเคโอเค
Yeah.
ไม่น่าเชื่อนะครับ
อ่ะตอนนี้พี่มีของฝากนิดนึงอันนี้เป็น mouth spray ที่บอกว่าทำมาจากสมุนไพรทั้งหมด 16 ชนิดนะครับ ในนี้อัดแน่นไว้แน่นอนมีสมุนไพรก็คือโกฐจุฬาลัมพา แล้วก็มีหมากพลูหมากพลูใครเคยเคี้ยวหมากพลูบ้างนะครับหมากพลูเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะครับแต่นี้เราใส่อยู่ในนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าในนี้เรามีราคาที่ลดเยอะมากเลยใช่ไหม
ตอนนี้ในตะกร้าเหลือ 281 บาทค่ะ เพื่อนๆกดในตะกร้าได้เลยนะ
물고기.
물고기.
เราจะได้กลิ่นสมุนไพรนะครับ try ไหม try ไหม try ไหมนี่
พี่ปูลองแล้วเพราะว่าแบบรับโทรศัพท์เยอะเสียงแหบเสียงแห้ง
เสียงสองเสียงสาม
60 บาทส่งฟรีครับ เหลือ 220 ครับ
ว้าว
Look at me, look at me.
TikTok ให้คูปองมานะคะ
Same.
ตอนนี้
Yeah, same.
Same.
เหลือ 220 ครับ
เหลือ 220 บาทนะคะเพื่อน
อย่าลืมบอกกดในตะกร้า
กดในตะกร้า
จ่าย
จ่าย
อ่ะจ่ายตังค์
จ่ายตังค์ด้วยนะคะ
ลองสมุนไพรไทย
ตากาซื้อยายานะคะ
ลองสมุนไพรไทย
ลองสมุนไพรไทย
สมุนไพรไทย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สมุนไพรไทย
กามิน no กามิน GAMIN
คาโม
นี่นะครับ มันก็จะฉีดพ่นได้แล้วก็เข้าลึกข้างในด้วย
เข้าตายเบสด้วยครับ
จะบอกว่าถ้าเกิดเราใช้นะครับ ถ้าใครมีแฟนเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเราก็ฉีดอันนี้ได้เลยนะครับเขาจะเอาอันนี้ปาใส่เรานะครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะทำให้เรานอกจากฉีดทำให้คอเย็นแล้วก็ทำให้ตาเย็นด้วย
ถ้ามันเข้าตาเหรอพี่
ถ้ามันเข้าตาครับ
วันนี้เมาส์สเปรย์มีแค่1,000ชุดนะคะเพื่อนๆ
มีแค่1,000อยากให้ลองนะครับ รับรองว่าจะติดใจติดปากแน่นอน
ราคาในไลน์นี้เหลือแค่220 บาทนะคะเพื่อนๆลองกดตะกร้าดูนะคะ
220 บาท
จากที่พูดเสียง
220 บาท
เสียงสองเลยค่ะ
รู้จักสมุนไพรไทยไหม สมุนไพร
เ
herb
เฮิร์บ
태국 허브
เพื่อนๆบอกว่าสเปรย์ดีมากๆเลย
นะครับที่สำคัญก็คือ มันก็จะเย็นสดชื่นโดยเฉพาะวันนี้เราสามารถพกพาได้อากาศมัน
태국 허 브
ไม่เป็นใจกับเรานะครับ สดชื่น
สดชื่น
สดชื่น fresh
fresh
สดชื่น fresh
yes fresh
fresh
yes
โอ้น้ำบักแตงโม
ตะกร้า
โอ้น้ำบักแตงโม
โปรตีนด้วยนะคะ1กล่องวันนี้มาลดพิเศษเหลือ 793 บาทนะคะ กดในตะกร้าได้เลยนะคะ กดรวมลดก็ได้
เราช่วงเราเต้นคู่กันดีไหมครับ เดี๋ยวพี่จะเป็นกรรมการให้
เดี๋ยวผมเป็นกรรมการให้พี่
พี่เป็นกรรมการให้ดีกว่าครับ
ผมเต้นยังไงก็แพ้
Dancing together battle
ยังไงก็แพ้อยู่แล้วผมอ่ะ
You battle
You be boy the I follow you be boy
Yeah.
Teach me easy easy
제가 차례 따라할게.